เอาอยู่แล้วครับ แต่พอมาถึงวันนี้ปุ๊บเนี่ย พอผ่านการเลือกตั้งครั้งใหม่ก็ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเสียที่นั่งในสภานะครับแล้วก็ไม่ใช่เสียที่นั่งในสภาไม่สามารถชนะ จนเป็นเสียงส่วนใหญ่ในสภาได้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พรรคเพื่อไทยก็จัดตั้งรัฐบาล ตัวเองก็กลับมาเป็นฝ่ายค้าน นั่นแหละก็เป็นช่วงที่ประชาธิปัตย์เนี่ยเคลื่อน แนวรบเต็มรูปแบบนะครับการตั้งสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมบลูสกายนะครับการทำเวทีผ่าความจริงและกิจกรรมสารพัดล่าสุดนี้ก็ไปโหนกิจกรรมของพวกหน้ากากขาวแล้วก็มีการสนับสนุนจริงๆการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวของอดีตนายทหารขนาดใหญ่ที่ยังมีบทบาทอยู่มีอำนาจลึกลับนะครับอยู่ซ่อนอยู่ข้างหลังก็มีการพูดชื่อกัน ในหน้าสื่อแล้วก็การในเวทีการวิเคราะห์อยู่หลายเวทีหมายความว่าเขาก็มีแนวร่วมของเขาอยู่ระดับหนึ่งและเขาจะต้องพยายามล้มรัฐบาลชุดนี้ แต่ปัญหาของเขาคือว่าเขาจะล้มรัฐบาลชุดนี้ยังไง โอเคในช่วงนี้ผมจะเริ่มพูดถึงสิ่งที่ว่าปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่4ถึงวันที่7วันที่4วันที่7เนี่ยจะถือว่าเป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่ง นะครับเป็นแมตช์สำคัญอีกแมตช์หนึ่ง ที่ จะมีการชุมนุมทางการเมืองแต่ว่าผมอ่านไม่ออกจริงๆสิ่งที่ผมอ่านไม่ออกคือว่าผมไม่รู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย จริงๆแล้วจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยวิธีการไหน และหลังจากล้มแล้วเนี่ย solution ที่เขาคิดอยู่เนี่ย ทางเลือกทั้งหลายเนี่ยที่ออกมามันจะออกเป็นยังไง เช่นพอล้มเสร็จแล้วเนี่ยจะมีการยุบสภาแล้วให้มีการเลือกตั้งใหม่คือประชาธิปัตย์ต้องการเลือกตั้งใหม่หรือ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับ ผมไม่เชื่อว่าประชาธิปัตย์เนี่ยต้องการให้มีการยุบสภา ผมยังไม่ได้ยินใครในประชาธิปัตย์พูดอันนี้เลยแล้วก็ผมคิดว่าเขาไม่ต้องการสิ่งนี้ แต่เขาไม่ต้องการให้รัฐบาลเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลเพื่อไทย แปลว่าอะไรฮะแปลว่ามันอาจจะซ้ำรอยหลังเหตุการณ์ปี 49 ก็คือมีรัฐบาลอื่นเนี่ยซึ่งไม่ใช่รัฐบาลประชาธิปัตย์และเพื่อไทยมาคั่นกลางก่อนอีกรอบหนึ่ง อย่างนี้หรือเปล่าที่พวกกลุ่มกองทัพประชาชนต่อต้านระบบทักษิณที่มีเนี่ยแหละอะไรอะ เสนาธิการร่วมอะไรเงี้ยกลุ่มพวกนายทหารรุ่นเก่าๆที่ปลดเกษียณไปแล้วเนี่ยมีการรวมตัวแล้วก็มีการบอกว่าจะมีการเคลื่อนไหวของการทหารอะไรเงี้ยซึ่งมันฟังดูแล้วไม่มีน้ำหนักเลยฮะ แช่แข็งภาคสองอะ ดังนั้นไอ้กลุ่มไอ้การเคลื่อนไหวรอบนี้เนี่ย คือมันเสียจังหวะหลายอย่างนะครับ คือ ถ้าจะชุมนุมใหญ่ได้เอาถ้าชุมนุมใหญ่ก่อนนะ โมเดลที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมีมวลชนจำนวนมากมาสนับสนุน แต่ถ้า พันธมิตรไม่มาชุมนุมด้วยอ่ะ คำถามก็คือว่าขนาดของมวลชนเนี่ยมันจะไม่มีพลังนะครับ ถ้าพันธมิตรไม่มาด้วยเอาแน่นอนว่าพันธมิตรเขาอาจจะเยอะไม่เท่ากับประชาธิปัตย์ แต่ว่าถ้าพันธมิตรไม่มาเนี่ยอ่อนแรงไปเยอะนะครับ ดูอย่างตอนเสอ้ายนะฮะ ดูไม่จืดเลย นะครับตอนเสอ้ายนี่ดูไม่จืดไม่มีพลัง และการชุมนุมต่อต้านไอ้พรบปองดองคราวที่แล้วนี่นะครับตอนปี55เนี่ยที่มีการชุมนุมข้างหน้าเนี่ยพันธมิตรมาด้วยนะครับ พันธมิตรมา ดังนั้นก็มีกลุ่มของมวลชนของประชาธิปัตย์ด้วยและมีมวลชนของพันธมิตรด้วยแต่ว่าอยู่กันคนละเวที หมอตุลอยู่เวทีหนึ่ง ฝ่ายพันธมิตรอยู่อีกเวทีหนึ่งอยู่คนละจุดไม่เกี่ยวกันแต่ว่ามามีจุดร่วมพร้อมกันเพราะว่าพรบปรองดองคราวนั้นเนี่ยเป็นการล้างความผิดทุกคน ยกเลิกล้มโต๊ะเอาใหม่เริ่มใหม่นับศูนย์ใหม่นับหนึ่งใหม่ มันไปเกี่ยวคุณทักษิณด้วย ดังนั้นเนี่ยมันมีแรงขับพอที่จะดึงดูดให้คนจำนวนมากเนี่ยออกมา ต่อต้านแล้วมาชุมนุมแต่คราวนี้พรบนิรโทษกรรมนั้นมันไม่เกี่ยวกับคุณทักษิณเลยฮะ ไม่เกี่ยวเลย ผมพยายามไล่เช็คนะครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือบรรยากาศทางการเมืองว่ากลุ่มไหนนะที่เขาจะออกมาร่วมกันผมยังมองไม่เห็นบรรยากาศเลยฮะว่าจะมีใครมาร่วมเลยฮะ เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจะถึง 3,000 คนหรือเปล่าฮะ แต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาก็ประเมินว่าประมาณสัก10,000 คน หลักหมื่น แต่ผมเนี่ยประเมินว่าอยู่ในหลักพันแล้วครับ เพราะอะไรฮะเพราะมันไม่มีเงื่อนไข มันไม่มีเงื่อนไขพอที่จะมาแล้วมันมีบทเรียนแล้วแล้วมันประเมินแล้วว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยมันไม่นำไปสู่อะไร คือผมไม่ได้ดูถูกคือ ผมเชื่อมั่นนะครับว่ามวลชนทุกฝ่ายเนี่ยจะต้องมีการประเมินถ้าคุณจะมาชุมนุมคุณต้องประเมินสถานการณ์มวลชนก็ต้องประเมินสถานการณ์นะไอ้ก่อนหน้านี้มันพอมีบรรยากาศเรื่องหน้ากากขาวใช่ไหมครับ แล้วก็คลึกครื้นกันมาเลยเขากล่าวว่าจะปั้นทำสโนว์บอลขึ้นมาเรื่อยๆฮะยกกำลัง แล้วก็เข้ามาที่หน้ารัฐสภาแต่ปรากฏว่าหน้ากากขาวก็ไม่มาพันธมิตรก็ไม่มา หายไปสองกลุ่มใหญ่ๆอ่ะผมถามว่าแล้วไอ้ที่เป่านกหวีดมามีใครบ้างผมคิดว่ากลุ่มแรกเลยที่จะมาคือพวกสนามหลวงนะฮะ พวกคอมมิวนิสต์เก๊ คอมมิวนิสต์เก่าคือส่วนหนึ่งก็เป็นคอมมิวนิสต์เก่านะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นคอมมิวนิสต์เก๊ ที่ไปสนามหลวงครับที่ได้มันยึดสนามหลวงกลุ่มนี้แหละครับที่จะมา ถ้ามาเนี่ยก็จะอยู่ในหลักร้อยฮะร้อยปลายๆฮะ อ่ะผมตีให้เต็มที่คุณมี1,000กลุ่มสหายเก่าเนี่ยกลุ่มคอมมิวนิสต์เก่าเนี่ยผมตีให้เต็มที่เลยนะ1,000แล้วใครอีก ก็ไปดูที่มวลชนจัดตั้งของประชาธิปัตย์ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลใกล้ๆนี่ วันก่อนผมคุยกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทางภาคเหนือนะ เขาก็เล่าให้ฟังว่ามีการเคลื่อนไหวนะของกลุ่มคนที่พยายามจะไปรวบรวมคนลงมาที่กรุงเทพเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีคนมาครับ วงแตกฮะทางฝ่ายภาคเหนือนะ ไม่มีกำลังมาผมไม่รู้ว่าทางอีสานกับทางใต้เนี่ยจะมีคนมาสมทบหรือเปล่าโอ้แน่นอนแต่ว่ากองกำลังหลักๆเขาน่าจะอยู่ที่กรุงเทพกับพวกที่ภาคใต้มาแต่ภาคใต้มาก็ลำบากนะครับมันเดินทางเยอะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยไม่มีกระแสเลย ไม่มีกระแสเลยครับ พอพรบนิรโทษกรรมมันเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับมวลชนปุ๊บเนี่ย ถึงแม้ประชาธิปัตย์จะพยายามโจมตีอย่างหนักเนี่ยแต่บอกว่าคนเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกร่วมถึงขนาดโอเคอาจจะไม่พอใจไม่อยากให้มีพรบนิรโทษกรรมนะคนในปีกของเสื้อฟ้าแต่ว่าอารมณ์ถึงจะออกมาชุมนุมเอาเป็นเอาตายเนี่ย ไม่มีฮะ เท่าที่ผมดูแล้วไม่มี กระแสไม่มาเลยผมยังงงไม่รู้จะไปเสก มวลชนแบบนั้นขึ้นมาได้ยังไงนี่ผมนึกไม่ออก นึกไม่ออกเลยฮะแล้วที่เขาประกาศแข็งขันนะโดยเฉพาะคุณสุเทพบอกจะเป่านกหวีดเนี่ย ใครที่เป็นผู้ชมรายการแล้วอยู่ทางภาคใต้นะครับ ช่วยส่งไลน์มาทีเนี่ย NULING เนี่ยส่งข้อความมาบอกผมที มันมีการเคลื่อนไหวที่ภาคใต้หรือที่จังหวัดใดในพื้นที่ที่คุณอยู่ในพื้นที่แล้วเห็นการเคลื่อนไหวแล้วดูเหมือนว่าเขาจะมาแน่ๆเนี่ย ช่วยส่งข้อมูลให้ผมทีเถอะคือผมไม่มีข้อมูลเลยผมไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆเลยในเรื่องของการที่จะมีมวลชนเคลื่อนมาจากภูมิภาคเนี่ยเข้ามาสมทบกันที่กรุงเทพ ผมก็พยายามฟังน้ำเสียงนะของหน่วยของปีกฝ่ายเราว่าใคร มีความรู้สึกตื่นเต้นไปกับเหตุการณ์นี้ปรากฏว่าพวกแกนนำแต่ละคนไม่มีใครตื่นเต้นเลยครับ ไม่มีเลยฮะ นี่ผมยังแปลกใจอยู่นะครับแต่ว่าตำรวจนี่เขาซ้อมกันหนักมากนะครับ ผมว่าตำรวจรอบนี้ไม่ต่ำกว่า 5,000 คนนะ อาจจะมีสำรองมากกว่านั้นนะแถมเตรียมสั่งนี้พวกเพิ่งซื้อรถปราบจลาจลมาจากเกาหลีใต้2 คัน ไอ้รถคันนี้ก็เหลือร้าย คือเขาได้ประสบการณ์จากไอ้เรื่องแก๊สน้ำตาใช่ไหมครับ แล้วก็มีข่าวว่าเขาทำไอ้เครื่องพัดลมแบบ เป็นพัดลมคันแบบเคลื่อนไหวได้อะกินใช้แบบมอเตอร์น้ำมันอะไรเงี้ย นะครับผลิตแล้วก็สามารถเป่าพัดลมเป่าลมได้หากตำรวจเนี่ยใช้แก๊สน้ำตามาก็ทำไอ้เครื่องนี้ไว้40 ตัวแล้วก็กะมาเสร็จมันจะพ่นลมนะครับกลับไปที่ตำรวจ แต่ว่ารอบนี้ตำรวจเขากะใช้ไอ้รถคันนี้แหละครับรถปราบสลายการชุมนุมและรถคันนี้มันแปลกนะครับ มันเป็นรถฉีดน้ำครับ มันก็เอ๊ะดูเหมือนจะไม่แปลกอะไรใช่ไหมครับว่ารถฉีดน้ำ ปรากฏว่ามันไม่ใช่รถฉีดน้ำความแรงความดันสูงแบบพวกที่ฉีดดับเพลิงนะไอ้นั่นนะรถแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซื้อแล้วฮะเรามีเยอะแยะไอ้ฉีดดับเพลิงแรงๆฉีดแล้วก็ตัวกระเด็นปลิวไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าฉีดไปโดนคนแก่ก็ลำบากนะครับ ก็ยังต้องไม่ลืมนะครับว่าเวลามีการชุมนุมเนี่ยมวลชนของแต่ละฝ่ายเนี่ยพวกแม่ยกตัวจักาดเลยอายุมากๆทั้งนั้นนะฮะทั้งเหลืองทั้งแดงนะผมดูหน้าจอแล้วเหมือนกัน แต่ว่าไอ้เครื่องสลายการชุมนุมที่เขาฉีดน้ำเนี่ยปรากฏว่ามันฉีดกันเป็นฝอยฮะ แปลกดีไหมฮะ ฉีดเป็นฝอยฮะเอาแล้วฉีดเป็นฝอยแล้วมันจะมี มันจะสลายการชุมนุมได้ไงปรากฏว่ามันผสมแก๊สน้ำตาฮะ ผสมแก๊สน้ำตา เวลาฉีดไปนี่นะครับมันเข้าตาก็โอ้โหตัวเปียกนี่มัน เรียกว่าอะไรฮะมันจะแสบตาแล้วครับ แต่มันคงไม่แสบเท่ากับแก๊สน้ำตาจริงๆแต่ว่ามันก็จะมีผล และแรงดันน้ำมันจะไม่รุนแรงไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรหัวฟาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเตรียมการไว้วางแผน นะครับแล้วก็ยังมีหน่วยตำรวจนะครับที่ดูแลการชุมนุมแล้วก็เตรียมตัวบล็อกนะครับผบ.ชน.ประกาศชัดเจนนะครับว่าไม่ยอมให้ม็อบเนี่ยเข้าประชิด รัฐสภาแน่นอน คราวที่แล้วเขาก็เอาอยู่ตอนม็อบไสอ้ายเนี่ยจัดมันหนักไปรอบหนึ่งนะครับเรียกว่าหงอยเลยทีเดียว ด่านเดียวเลยนะครับที่มันจะพอเป็นไปได้แต่ก็คุณสนธิลิ้มทองกุลก็ฟันธงมันไม่รู้กี่รอบแล้วนะ ไอ้ประเภทเพ้อฝันว่าจะมีทหารออกมาปฏิวัติเนี่ย มันจะไม่มี ประชาชนมันต้องเยอะมากหนึ่งนะคุณต้องมีมวลชนจำนวนมากที่มาชุมนุมผมยังมองไม่เห็นผมประเมินอย่างนี้เลยนะมีแบบใจร้ายเลยนะครับ ผมคิดว่าการชุมนุมครั้งนี้จะเล็กกว่าเสอ้ายด้วยซ้ำไป จะมีขนาดที่น้อยกว่าเสอ้ายมากๆนี่ถ้าไม่มีสันติอโศกมาด้วยนะครับผมบอกว่าเดินนะเจ๊ง เละ นะครับไม่รู้จะได้ชุมนุมหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับถ้าไม่มีสันติอโศกเนี่ยผมว่าเรื่องใหญ่เลย นะครับ แต่ก็เป็นไปได้ว่าสันติอโศกจะมานะครับอันนี้ก็ดูว่าท่าทีของสันติอโศกจะว่ายังไงแต่ว่า ดูรูปการแล้วเนี่ยโดยรวมแล้วไม่มีความน่ากังวลใดๆผมคิดว่าเรา ติดตามกันแบบชิลๆนะครับอย่าตื่นเต้นมากนะบางคนหลายคนนี่ไลน์มาบอกผมบอกโอ้เนี่ยจะมีการชุมนุมใหญ่ไล่รัฐบาลแล้วตื่นเต้นนะครับโรคหัวใจกำเริบ การประเมินผมมองแล้วไม่มีอะไรฮะ และ